นี่องค์ดีกว่าองค์โปไฟเซอร์ องค์โปไฟเซอร์
ก้อนอยู่ไหนอะ ก้อนอยู่ไหนเดี๋ยวขอดู Godjay ก่อนนะ
ได้องค์มาละบอกเลยสบายละ ไม่มีคำว่าตายครับตอนนี้ เฮ้ยหลงอยู่นี่ด้วยสบายสบายอย่างงี้เล่นเพลิน
สุสานโอเค โอ้ย ภารกิจพิทักษ์เจ ไปก่อนเจอยู่สุสาน มีคนมันมีเสียงอยู่ตรงนั้นตรงไหน เจอยู่สุสานเจไม่ยอมออก พี่ดาจะไปช่วยเจ พี่ดาจะไปช่วยเจ
โหรักบี้ของใครวะเนี่ย พี่ ThaNa อยู่ไหนพี่ ThaNa
ก็เจไม่ยอมออกโคตรซน ช่วยด้วยค่ะมีคนไม่ออกค่ะ อุ้ยเอา
มาแล้ว รักบี้บอล
คนซน เอ้าพี่เอาปืนให้ เอ้าพี่เอาปืนพี่เหรอ เออ เออ
รักบี้บอลหน่อยมาอุ้ยปืนปืน ซัดให้เฮียเนี่ยแม่งกูยิงมึงร้อยรอบอ่ะเอ้ยองค์หาย โดนขโมยองค์
เจเอาปืนไปใช้แล้วนะเมื่อกี้
องค์โปไฟเซอร์ผมหายไปแล้ว
เล่นกับแม่งก่อนที่กิ้งก่าแม่งเลย ว้าวแต่ว่าการได้กลับหลังอ่ะเอางงงงนี่นี่หายไปไหนวะแล้วที่กายมันหายไปไหนวะ
องค์ องค์ก็เจพี่เอามาเอง โดนขโมยคือพี่เอง
เอาว่ามีคนมั่วส่งแล้ว ตาแดงหมด
เฮ้ย คาถา คาถาคาถาแก๊สว่ะ ซีซีโดเซ
ก้อนไปไหนอะก้อนอยู่ประตูไหนอ๋อก้อนอยู่ประตูว้าย ก้อนอยู่ประตูแล้ว
ระเบิดควัน หมอกควันคิริงาคุเรจุสึ คิริงาคุเร
ก้อนพี่ดาราอยู่ตรงนี้ ก้อนกระเจเร็วๆ กระเจไปกำลังจะตาย
อืมนินจาในหมอกควันนะอืมคิริงาคุเรโอ้ยเฮียแม่งกดยอมอยู่เลยอะไรคิริงาคุเรเลยคิริงาคุเรจุสึ คิริงาคุเร